พี่น้องมื้อนี้มากิน ข้าวเช้ากับอาอ้อยนะคะมื้อนี้อาอ้อยสิเฮ็ดลาบหมูสู่กินค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้อาอ้อยกำลัง อัน อันนี้คือเนื้อหมูสับนะคะอาอ้อยสิให้มันมีน้ำต้มใส่น้ำนัวเพราะว่าถ้าเราคั่วนี่มันสิแข็งค่ะพี่น้องอาอ้อยปิดแก๊สก่อนค่ะ นี่ค่ะเวลาอาอ้อยเฮ็ดลาบหมูนี่อาอ้อยสิเอาเนื้อหมูนี่ คั่วใส่กับน้ำนะคะเนื้อหมูหมูสับเวลาเราเฮ็ดลาบนี่มันสิบ่แข็งค่ะพี่น้องมันสินุ่มนะคะตามมาด้วย ต้มเครื่องในค่ะพี่น้อง ต้มเครื่องในเสร็จแล้วเราก็จะไปหั่น ขัวลาบกินข้าวเช้านำอาอ้อยนะคะมื้อนี้เมนูลาบหมูนะคะเดี๋ยวเรามากินนำกันค่ะ สวัสดีครับพี่น้องบัดนี้มากินลาบหมูแล้วค่ะอาอ้อยเตรียมเรียบร้อยแล้วบัดนี้เรามาคนลาบหมูกินข้าวเช้านำกันนะคะ นี่ กะละมังเราอีกแล้วครับท่าน นี่จ้ะ อันดับแรกอันนี้คือหมูหมูที่อาอ้อย เคี่ยวใส่กับน้ำซุปค่ะพี่น้องเพราะว่าอาอ้อยบ่ขัวถ้าขัวอันนี้มันสิแข็งค่ะ เฮาเฮาเอาใส่กับน้ำนัว ที่เฮาต้มเครื่องนะคะพี่น้อง อ้อยเอาอ้อยขัวใส่กับน้ำนัวที่อาอ้อยต้มเครื่องนะคะเสร็จเราก็ตามด้วยเครื่องใน คุณเครื่องในมันนะคะมีตับมีไส้แล้วก็มีหนังหมูแค่นั้นค่ะเอาอ้อยเอา หัวใจเอาอ้อยบ่มักกินนะคะ หาหม่องว่างก่อนพี่น้อง สถานที่แคบมาก เสร็จเราเอาอ้อยก็จะใส่ หอมบักนาวเตรียมพร้อมไว้หมดค่ะพี่น้อง ก็จะได้เฮ็ดกินแบบง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุง หอมมัดละห้าบาทไพ่เซ่ใส่ลงไปพี่น้อง วันนี้ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วคั่วใส่ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป หอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกผงใส่หลายบ่ได้ค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยๆ เพราะว่าคุณยายกินน้ำบ่ได้นะคะ ตามด้วย น้ำปลาร้านะคะ ต้องใส่น้ำปลาแดกลงไปพี่น้อง พอ น้ำปลาร้าในบ้านอาอ้อยเฮ็ดเองนะคะซื้อมาอาอ้อยจะมาต้มตามด้วยมะนาวนะคะ โอ้ยบักนาวน้ำไหล หอมเด้อพี่น้องเอ้ยอยากให้ได้กินเด้อผู้ใดอยู่บ้านอยู่ซอง ให้อยู่แต่บ้านโอ้ยอยากกินลาบหมูได้ไปซื้อตลาด บางครั้งก็เขาเฮ็ดไว้โดนอากาศร้อนเสียง่ายค่ะพี่น้อง เบิ่งอาอ้อยเฮ็ดไปนะคะโอ้ย สิจามเด้อพี่น้องสิจาม เพราะว่ากินบักนาวกินข้าวคั่วกิน พริกผงพี่น้องตำดังเลย นะเขาว่าอาหารอีสานนี่มัน ถ้ามีข้าวคั่วกับพริกผงนี่มันเข้ากันดีตะนายเลยพี่น้อง บักนาวน้ำเนี่ยโอ้ย ใส่ก้อยหอยเนาะสมัยก่อนตอนน้อยๆพ่อไปหาปลา อันอยู่น้ำคางห้วยคางน้อง เพิ่นเตรียมเครื่องไปกับพี่น้อง คนบัดนี้คน เอาไว้คนคลุกคลิกนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ค่อยให้เขาเจ้าไปตะไปเติมเอาค่ะพี่น้อง ไปเติมบักพริกใส่เอาอันน้อยนี่มักเผ็ด เอาไว้เฮ็ดร่วมนี่คือให้รสธรรมดาก่อน ผู้ใดมักเผ็ดก็ไปเอาบักพริกใส่เองค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดอยู่บ้านซื่อๆนะคะอยากกินลาบกินแกงกินอ่อมหอยอาหารลาวๆให้เบิ่งคลิปของอาอ้อยนะคะเบิ่งหน้านะคะพี่น้องเบิ่งหน้าอาอ้อยนะ มีแต่เบิ่งอ่า เว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ อ่า อ่า เพิ่นให้เฮาอยู่นำบ้านนำซองเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่บ้านค่ะพี่น้องบัดนี้ผู้ใดบ่มีเวลาเฮ็ดบางครั้งคนทำงานเวลาเฮ็ดกับข้าวบ่มีสิเฮ็ดกินมันสิแซ่บบ่ซั่นให้เบิ่งคลิปของอาอ้อยนะคะ อาอ้อยคุณไปนำเว้าไปนำค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปของอาอ้อย เราก็กินไปกับอาอ้อยนะคะที่เฮ็ดนี่เฮ็ดเพื่อพี่น้องนำเด้นี่ อาอ้อยเฮ็ดเที่ยละเป็นกะละมังเที่ยละเป็นซ้ำเที่ยละเป็นหม้อนี่ที่เฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้อง อาอาอ้อยนี่เฮ็ดรอบเดียวค่ะ พอหลังจากเฮ็ดลาบหมูแล้วแล้วอาอ้อยก็จะเฮ็ดเมนูแกงเห็ดแกงเห็ดเฟี้ยงค่ะพี่น้องเห็ดเฟี้ยงนี่มันออกออกดีเพราะว่าแดด อากาศมันร้อนมันเอา ไทบ้านเพิ่นเฮ็ดเห็ดเฟี้ยงเอาเฟี้ยงมาเฮ็ดเฮ็ดแบบบ้านๆอาอ้อยไปเดินตลาดมาอาอ้อยซื้อหน่วยหน่วยน้อยๆขอรอคือเห็ดเปาะนี่พี่น้องเอามาแกงเดี๋ยวอาอ้อยจะแกงสู่พ่อแม่พี่น้องกินค่ะอาอ้อยสิเฮ็ดรอบเดียวเลยแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเพราะว่าอ้อยก็บ่มีเวลาเฮ็ดภารกิจอาอ้อยหลายอาอ้อยสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้กินนำอาอ้อยนะคะ นี่ค่ะ หอมแซ่บอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบหมูนะคะเดี๋ยวมากินกับอาอ้อยนะคะ เดี๋ยวอาอ้อยตักใส่จานสู่พ่อแม่พี่น้องกินนำจ้ะอาอ้อยก็เฮ็ดลาบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะผุ่นผักมีสี่ใบพี่น้องมากินนำกันนะคะข้าวเช้าค่ะพี่น้อง กินรองคอค่ะพี่น้องต้มค่ะมีต้มพร้อมเห็นปะ เฮ้ยมีต้มพร้อม เดี๋ยวมากินน้ำเอาไว้นะคะ บ่กินร่วมกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง กินข้าวเช้ากับอาอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ